ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมและแน่นอนนะฮะนี่คือทัพแรกของปีของเราของครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพบุกเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับลานกิจกรรมชั้น
ครับ
G โซน semi outdoor นะครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 มกราคมเลยนะครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังนะครับของเหนือใต้ออกตกนะครับของข้าวของหวานที่สำคัญห้ามพลาดครับกับตนครัวคุณต๋อย Selected ครับ
และนี่เป็นการกิจกรรมครั้งแรกของเรานะฮะแล้วก็ที่
ครับ
เวสต์วิลล์ซะด้วย
โอ้โหแล้วเพิ่งเปิดเลยอะ
ใช่ไหมโอ้
ใช่
ใหม่ๆเลยไปเที่ยว
โห
อันนี้เปิดใหม่
กัน
ใช่
เราก็เปิดปีแรกเปิดหัวเลย
ใช่เปิดหัว
เปิดหัวเลย
ให้เลยสำหรับการ จัดงานของเราอย่าลืมไปกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
17 มกราคมนี้นะครับจนถึงวันที่ 23 อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับแล้ววันนี้เราก็มีเรื่องราวเด็ดๆดีๆมาว่ากันอีกจริงๆแล้วไปจังหวัดต่างๆอะไรก็ตามก็ต้องหานู่นหานี่กินแต่เวลาสมัยก่อนเลยนะจริงๆผมไม่รู้ว่าคนเดี๋ยวนี้พูดยังไงแต่สมัยก่อนเลยจริงๆถ้าเกิดว่าไปอยุธยาไม่คิดอย่างอื่นเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ไปอยุธยาคิดอย่างเดียวเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือฮะ
เรื่อง อ๋อ
เอ้าไม่งั้นนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
พ่อไวยเพชรพุทธพืชแฮ่
อะ
ไวยพุทธพุทธเพศแฮ่ไวยเพชรอัตพุทธแฮ่ไวยเพชรพุทธพันธ์
เฮ้
ถูกแล้ว
โอเค
ไม่งั้นพ่อไวยเพชรพุทธพันธ์เขาจะคิดร้องเพลงเขาเหรอฮะตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางประอินเพราะยังครับผมโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ ไม่ต้อง เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยสุดๆจริงๆถ้าไปอยุธยาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไม่ไปร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถืออะไรนะเนี่ยแล้วงงอะไรงงอะไรถ้าไปอยุธยาแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ง ง ถือว่าผิด ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงหลานจังหวัดอยุธยาครับร้านอยู่ริมถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพตรงสามแยกอู่ไพศาลปักหมุดแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยครับ ลุงหลานเนี่ยหรือคุณปีชาเวชประสิทธิ์นะครับได้ใช้น้ำซุปสูตรต้นตำรับของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับด้วยการปรุงอย่างพิถีพิถันเขาใช้เครื่องสมุนไพรแล้วก็เครื่องยาจีนเนี่ยกว่า 20 ชนิดเลยนะครับมารังสรรค์ให้มันร่วมสมัยมากขึ้นโดยเพิ่มความพรีเมียมด้วยการนำเนื้อวากิวแล้วก็หมูคุโรบุตะที่ลูกค้าชื่นชอบเนี่ยเข้ามาเสริมทัพด้วยครับ ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยถือว่าผิดเคล็ดลับก็จะอยู่ที่น้ำซุปครับน้ำซุปเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรรสชาติเขาจะเข้มข้นกลมกล่อมเพราะใส่กระดูกเล้งแล้วก็โครงไก่เนี่ยไปถึง3 ใน 4เลยนะครับพอเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยเคี่ยวจนเสร็จเนี่ยจะได้น้ำซุปแค่1 ใน 4เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าได้น้ำซุปน้อยมากนะครับแต่เข้มข้นมากครับเพิ่มความนัวให้กลมกล่อมมากขึ้นด้วยการใส่เลือดแล้วก็หัวกะทิแบบเป๊ะๆเลยนะครับส่วนใครชอบแบบบ้านๆดั้งเดิมหมูเนื้อแบบธรรมดาเขาก็มีให้ลองนะครับลุงหลานเนี่ยเขาจะใช้หมูส่วนไหล่นะครับมันจะมีมันแทรกอ่ะทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันนุ่มละมุนเลยส่วนเนื้อเปื่อยเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบเนื้อ3ชั้นนะครับแล้วก็ตุ๋นเลยนะฮะให้มันมี texture ให้มีรสสัมผัสให้ได้เคี้ยวกันแบบเพลินๆเลยคิดค้นปรับปรุงทำเป็นแพ็กเกจแบบเดียวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยสามารถส่งขายได้ทั่วประเทศร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงหลานจังหวัดอยุธยานะครับริมถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพวันนี้เสิร์ฟเต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่เลยครับมันอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้
และที่สำคัญที่สุดนะฮะก๋วยเตี๋ยวมาเองไม่ได้นะครับ วันนี้เจ้าของน่ารักมากมากันหมดอยู่ตรงนี้เลยนะครับนั่งอยู่ที่นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีกับกล้องหน่อยครับสวัสดีกับกล้องหน่อยครับคุณพิชาครับผมนี่
นี่ คุณพ่อนะครับคุณปรีชาคุณพ่อนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นแฟนผมเองนะครับผม
อ๋อไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ฮะไม่น่าจะใช่ฮะ
อ๋ออันนี้เป็นทีมทำงานเหมือนกันเป็นทีมทำงานของที่ร้าน
ครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขามีตั้ง10 สาขานี่เขาบอกแล้วว่าน้ำของเขาเนี่ยเขาใช้สูตรแบบชนิดที่
ครับ
ใช่ครับ
เคี่ยวขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวต้องลองขออนุญาตลองหน่อยนะฮะ
ขออนุญาตนะครับ
จริงจริงของเขาอะถ้ากินแล้วพูดคำแรกก่อนเลยนะฮะว่าน้ำเขาไม่เหมือนของใครจริงๆครับไม่เหมือนจริง
นี่แล้วดูเนื้อเขาดิดูเนื้อเขาดิ โอ
โอ้โหคุณพูดงี้ผมเลยต้องกินอีกคำนะฮะ
้
นี่ฮะ
ใส่เนื้อที่ชอบเนื้อนะเขาหั่นหนาหน่อยอร่อยมากนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอยุธยาลุงหลานจังหวัดอยุธยานะครับ
เดี๋ยวก่อนครับผ้าคีริ้วผมหายไปไหนหมดฮะ
ของอาไม่มีครับ
เอ๊ะทำไม <coughs> ลุงหลานทำแล้วมันผ้าคีริ้วมันไม่มีอะลุงหลานทำงี้ได้ไงเนี่ย
ตอนแบบ อาจจะเอาให้ยืมไม่บอกขอให้ยืม2 ผืนฮะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ ผ้าคีริ้วแบบนี้ไปดูนะฮะของเขาอร่อยจริงๆนะฮะพูดได้เต็มปากเลยนะ
คุณผู้ชม
และท่านผู้ชมฮะไม่มีใครทำอันนี้แบบนี้แล้วนะฮะ
อร่อยมาก
นี่ฮะ เขาเรียกว่ากากหมูและอย่างนี้อย่างนี้จริงๆนะของเขาทั้งถ้วยอย่างนี้จริงๆใครจะทำ
กากหมู หนาๆใหญ่ๆฮะ
ดูดิดูดิมันน่ากินมากๆเลยนะครับ
แต่อย่าลืมนะครับเรามีครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับ
ถูกต้องครับ
ที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับลานกิจกรรมชั้น G โซน semi outdoor นะครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 มกราคมนี้ครับ
โอ้โห
เป็นไงเล่นหน้าด้วย
อย่าพลาดนะฮะสัปดาห์หน้าแล้วสัปดาห์เจอกันหน่อยนะครับเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนี่เป็นครั้ง้แรกพวกผมไปแน่นอนนะฮะเวสต์วิลล์นะฮะเซ็นทรัลเวสต์วิลล์
เยี่ย ครับ โอ ครับ
ลุ
แล้วก็ถ้าเกิด ลุงหลาน
งหลาน
ครับ
ให้ไพ่กี่นิ้วหนูไม่เกรงอกเกรงใจเลย
<laughs> นี่สมน้ำหน้าปากดีนะนี่ดูเลยครับมันเอาไปซุกไว้หมดเลยลุงมันเอาผ้าคีริ้วของทุกคนไปซุกไว้กินคนเดียวนะฮะ
ทุกคน ผมไม่มีอะไรผมเหลือแต่เส้นหมี่กับเนื้อ โอ้โห
แต่มันอร่อยจริงอ่ะ
อร่อย
สมควรที่เขาจะเอาไปซุกแล้วล่ะ
ใช่
พักตรงนี้สักครู่ครับพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมปังหน้าหมูครับ เชื่อผมเจ้านี้นี่คือสุดยอดแห่งความอร่อย
โอ้ว้าวว้าวเลยนี่อร่อยมาก
ไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง
มันแตกต่างจริงท่านผู้ชม
หนูพูดถูกไหมอ่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับตอนนี้
ไม่ที่บอกว่า
ครัวคุณต๋อย